ยขอบใจด้วยแม่เด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่มันเงินออสเตรเลียบ่แม่นเงินอเมริกา แต่สิได้อยู่ล้าน
อื
ฮะบ่
สาม
ม
บ่เอา ลูกก็ได้แล้วเด้อยู่นำแม่บุญพุ่น
แบบ
<laughs>
อ่าอันนี้น่ะเงินออส ออส
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียพี่น้องเนาะ อ่า
มาเป็นดอน
อ่า โอ้ อ่าอ่าอ่า ฮะเนาะถือว่า
เงินอเมริกา เกือบครึ่งพุ่นนะ
โอ
อเมริกาได้สองล้านปลายนี่คือได้ล้านสาม
้ โอ้แสดงว่าอ่ะเงินอเมริกา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวต้าเองก็อยู่บ้าน ดงมากยางเด้อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือน อ่าสาวจ้อยสาวพลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นจังใดเด้ทางเฮือน อ่าสาวจ้อยเพิ่นมื้อนี้เนาะคือ อ่ามิดสมินกินสมอยแท้พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่เนาะ บ่ได้ขึ้นมามื้อเดียวพี่น้องเอ้ย วานนี่บ่ได้ขึ้นมา ขึ้นมามื้อนี้แล้วปะเบิดแล้วนี่เนาะ อ่า โอ้ได้ยินแต่เสียงลูกชายเพิ่นให้เนาะ แต่แล้วสาวจ้อยอยู่อยู่บ่สาวจ้อยนี่ ด้านหน้าด้านข้างด้านในอ่า เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่ะจังใดกะทางบ่าวต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าขึ้นมามื้อนี้ก็ อ่า สำเร็จพี่น้องเนาะในการก่ออ่าเฮือนสาวจ้อยเราพี่น้องเอ้ย เออเอาเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องเนาะ อ่าโธ่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ สำเร็จคักแน่แล้วเนาะในการก่อพี่น้องเอ้ย ตัวห้องน้ำนี่เพิ่นสิมีแบบแผนเฮ็ดแบบใดเนาะเพิ่นสิเฮ็ดส่ำนี้บ่หรือว่าเอาแบบใด นี่ก็ถ้ารอลุ้นนำกันแต่ว่าที่แน่ๆตัวก่อนี่แล้วแล้วพี่น้องเนาะ อืม ทางเฮือนอ่าสาวพล เฮือนสาวพลนี่ทางสร้างรถเพิ่นมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ อ่า มื้อนี้มื้อนี้น้องท้องใสบ่เคาะปูนให้เบิ่งอีกบ่มื้อนี้เอามาบ่ได้แล้วเคาะแต่ปูน <laughs> อ่า
เจอแล้วเนาะ
บ่เนาะโอ้สบายดีเด้อ <laughs> อ่าเนาะโอ้สบายดีแม่
โอ้ยสบายดี
<laughs> อ่าจังได๋ล่ะเติมกาแฟ
เอาทรายมาเสียบอยู่นี่
อ
เอาใส่ก่อนื
ม
เฮ็ดสร้างจะกินตอนแลง
คักอยู่ได้อันสดอุ่นๆเนาะ
แม่น
อ่าอ่า
เออบุญเหลืออยู่เนาะไม้ไม้เสลา
เหลืออ่าเหลืออยู่แพ็คที่เฮาว่าสิไปส่งแหละอ่าทั้งอ้ายแล้วว่าบ่ไปส่งก็ยาก
เหลือแอบหนึง โอนทางน้องมี่ก็ย่างเซมาแล้วทางนั้นเนาะ
ยันว่าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็เลยว่าเออก็เลยเมียนนี่เลย
<laughs> โดยสบายดี โอ้แสดงว่าลงไปโรงเรียนเบิดมื้อนี้
ตอนนั้นโทรใส่เขาแล้วว่าสิไปส่ง
<laughs> จังได๋อ่ะอ้ายเตียงเพิ่นให้ย่างเมื่อบ่บัดนี้เออ <laughs> พ่อกับแม่ก็ไปตลอดเนาะบ่ได้พักผ่อน
บ่ได้พักผ่อน
เอ อกะ
ลูกลูกชายหันอยู่เวียดนามพู้น
อืม
ไปเที่ยวเวียดนาม
อันแม่มานำกันจักคนก็มื้อนั้นคือว่าเห็น
อันนั้นหันน้องฮักอยู่อันเวียงมานำ
โอ้น่ะแต่บ่ได้ลงมานำกัน
บ่ได้มา
อ๋ออาๆ
พอดีเอาพวกนี้ขึ้นไปหลวงพระบาง กลับลงหลวงพระบางก็เลย
กลับมาอีก
กลับมาอีก
เดือนสอง
อาๆๆ
เพราะว่าเอื้อยกับไอ้เขยเพิ่นอยากให้มาหั้นนะก็เลยว่ามาอยู่นำเพิ่นอ้าวโดน
อืม
ที่แรกสิเมือแต่วันศุกร์พู้นแหละแล้วบัดนี้
โดยๆ อา
ไอ้เขยก็ว่า โอ้ยอยากให้อยู่นำอีกเด้เออก็อยู่ เพิ่นอยู่กับดงลำดวนเด้
โดย โอ
เอื้อยกั้บอ้ายอยู่หั้น
ลำดวนบัดอาขึ้นไปเซระนองมื้อนั้นนี่ขึ้นไปทาง
ไปนำเพิ่นหั้นแหละเพิ่นน่ะเอารถเพิ่นนั่นแหละไปนะสองคัน
โอ้ โดย เซระนองไปสองเทื่อบ่เซระนองสองเทื่อสามเทื่อแหละ
เออ
<laughs> บัดอาบ้านนั้นแม่ไปมื้อนั้นบ้านบ้านนั้นก็ชื่อบ้าน
อันอิหยังเกาะอิหยังนอชื่อนะบ้านอัน มีลองๆนี่แหละ แล้วอิหยังเกาะ
โอ้เอ่อ
ชนบทวีรชนนี่นะ
อันควมควมเซไปก็แม่นแล้วบ่ซำควมเซไปก็แม่นน่ะเป็น
บ่ไปเส้นหนึ่งต่างหาก ไปเส้นหนึ่งต่างหาก
บ้าน
มันติดกับตาอุ้ยพี่นะ
เอ่อ โอ้ชำชุมลูกไปน่ะบ้านอาล่อง
เออ
บ้านอาล่อง
อันนี้ก็บ่แม่นอาลองคือกัน มันมีสองอาลอง
หนาวหนาว
เอออาๆ
สามอาลองพู้นใด
หนาว
มีหลายเนาะ
ฮอดบ่ได้บ่ไฟผิงไฟก่อน
ลา
หนาวอยู่บ่
หนาวแล้ว
โอ้ย
ตายหนาว
<laughs>
อันนี้บ่ย้านขี้ฝุ่นถูกนี่บ่นุ่งได้นี่ร้อนน่ะ
อืม อา <laughs> เบิ่งแหน่อันถ้าแม่เพิ่นน่ะเนาะบ่นั่งใกล้เพิ่นไฟ
เรื่องหนาว
อ่าถ้าว่าจะพูดนี่ซำนี้จิ๊บจ้อยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยยามร้อนส่ำนี้น่ะ
เออชิวๆแต่ว่าเบิ่งกันถ้าว่าทาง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 นี้เป็นฤดูแล้งทางนั้นเป็นฤดูฝนบ่
หนาว
หนาว
ร้อนร้อนบ้านแม่หั้นร้อน
อ๋อร้อน
ฮ้อนหลายไฟไหม้ละ
เออ
ก็ยังว่าขึ้นฮอดเฮือนอยู่ย่านไฟไหม้ป่า
เออ เออเนาะเป็น
โทรถามลูกสาวมันบ่เป็นหยังบ่ม่ำบ่เป็นหยังดอก
<laughs> ก็และอากาศร้อนหลายอันนี้ก็พูดละเดือนเดือนสามเดือนสามเดือนสี่
หนาวเด้บ่ตาไปชูไฟแล้วข่อย
เอ้า หนาว <laughs> ผู้ค้างสั่นบ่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 
เอ อกะหาแนวใช้หลายๆจัง
ที่แล้วมันเฒ่าเนาะมันก็จังซี่แล้ว
ฮะ จักปีแล้วเท่านะ เว่ารัดไว้เลยยันแต่เว่าโยกเอ้ย
เว้าดังหลายหากะสิบห้าปี
หาชื่อห้าปี
มันก็ได้สิบห้า
<laughs> อ่า
เถียงกับน้องชายเมื่อกี้นี้ได้เนาะเพิ่นว่าอิหยังก็เว้าให้เอื้อยหั่นน่ะ
เออ
อัน เออ ก็ต้องใส่แหละใส่ผู้เฒ่าเพิ่น
อ่า
ยาได้บาปได้ว่า
<laughs>
ฮู้แล้วบ่บาปหั่น
อ่า
ยาดอกมันบ่ได้สูบยามาพร้อมเพิ่นว่ามันขี้ยาลวด
อ่า ว่าคือ
โอ้ยอมว่าซั่นเด้
บาต้านี่หมายรุ่นลูกพุ่นพุ่นเลยนี่เนาะ เพราะว่าลูกเพราะว่าลูกกกจะจักปีกับลูกกกจะ
เจ้าโส
อ่า รุ่นลูกนะ
เกิดปีเกิดปีสองพันสอง
อะไรก็ได้ อืม
ปีแล้ว
เนาะ
เจ้าเกิดปียังจ้ะ
อ่า เก้า เก้าแปด
เก้าแปด
อืม
เก้าแปดคือหยัง
เอ้า
แปดคือหยัง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
บอกเลขข่อยบ่
เออหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าร้อยเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าสองพันเจ้าเกิดสี่ปี
อ่า อ่า
เจ้ากำลังกินบ่จ๊ะ
เอออันเดียว รุ่นราวคราวเดียวกัน
เอาไฟสิไหม้อันกระเป๋าหั่นน่ะเนาะมื้อนี้
อืม
มันฮอดบ่หนาว
คนน่ะบ่หนาวอยู่แต่โชคนะเออ
มันฮอดบ่ฮ้อนน่ะนะ
คนน่ะแล้ว
โอ้มันเย็นบ่แล้วนี่
<laughs>
โอ้
อุ่น
อุ่นแล้วบายไฟล่ะ
มือมือเย็นๆที่นะจับลูกนะมันแคะคือช่างนี่
เอ้ยเอ้ยสิบอกเจ้าเวลาเจ้าไปถ่ายคลิปเจ้าซื้อเกิบสปอร์ตสู้
ฮะ
อืม
เกิบกีฬา
อ๋อ <laughs>
<laughs> ฟังว่าปานว่าน้องมันเข้าใจสปอร์ตสู้
แต่ว่า
ฮะ
แต่แต่แต่ว่ายาได้อันน้องแววตาเราบ่ใช่เลย
เป็นไร
เราว่าน้ำร้อนน้ำหนาวที่มันหมิ่นแล้วอะ
เดี๋ยวเวียน
<laughs> เหือออก
อย่าฮ้อนนะ
เออ
เฮาก็บ่ถือนะหมด
บ่แปลกอยู่เวลาร้อนเวลาร้อนบัดเหือน้ำตนโตออกหน่อยเนาะเวลาหนาวบัดนี้มันมักออกน้ำมือมันอย่างเออ
เหือน้ำทั้งอืมทั้งตีนออกเนาะ
แม่ น้องฝนก็หนาวอยู่บ่
เนี่ยโดนน้ำฝนก็ยังมาพิงน้ำข่อย
นี่
เออ
เออ
ผู้สองคนมันอยู่นอกพู้น
บ่ โอ้ยเนาะ มันเบิดมัน อ่ามันมันเบิดแนวอายเลยตี เออ มัน
ผัวก็ยังบ่ทันมีเนาะ
บ่
ก็เล่าประวัติหยอก
<laughs> เนาะ
อยู่อยู่พู้นนั่นเขาเจ้าใส่ตะเกิบอันกีฬา
อ่าโดยโดย ฮ่านั่นมือสั่นละช่างรถบ่ได้กินกาแฟ
กำลังเด้อกำลังหัวกำลังเดือด
บ่ เบิ่งเบิ่งอ่านบัดไพ่ลูกวันนี้ได้อบัดนี้แปลกอยู่ได้คนนี่ก็ได้
เพิ่นดุเนาะเนาะ
เบิ่ง อืม บ่บ่บ่มีแนวลุลงมาจากหัวตี
ยังยังยัง
อังบ่
ไปสิเอาบ่เอาซอสบ่
โอ้ยเนาะช็อตกับช็อตเดี๋ยวนี้มันเจ็บเลยดิเนาะช็อตแบบโหดเจ็บบ่ไหว มื้อนั้นนี่บ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้เฮ็ดเอาได้มื้อนั้นเนาะพี่น้องมันพลาดแล้วดิ แต่ว่าเมียก็เมื่อก็นวดก็ยังไงอยู่ตี
เออสิบ่มีสิเจ็บปาน
ฮะ
เด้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 
<laughs> อย่าได้เลยเด้ว่าบ่ทันกันขาดคำเนาะ ใครดอกมื้อนี้ได้รับเงินเดือนนี่ดอกมื้อนี้ ยังยังบ่
ยังยังยัง
ยังบ่ เพราะว่าเห็นแม่กับพ่อเพิ่น คือว่าให้ให้อัน มอบให้เอ้ยบุญอยู่สิดอกเย็นว่าสิดอกเย็นว่าเบิกเลย
โอ้นั่นเป็นคือปูน
โอ้ พอแล้วกันยังบ่ได้ฮู้เด้อ้ายเอ้ยชุมเจ้าก่อเฮือนจักจักล้านกันแท้นี่นะ
อันนี้นะ
เด้อ
อันนี้นะหมื่น
หมื่นหนึ่ง
หมื่นสี่
หมื่นสี่โอ้ โดยเฉพาะแต่ก่อนี่เนาะ
โดย
โอ้ไปรวมทั้งอย่างอื่น อืมอืมอืม ก็ประมาณนี้แหละอันทางบ้านเฮาเนาะก็ธรรมดาสามัญอยู่พี่น้องจำคือตั้งเสาก็ตั้งเสาเทคานก็ ไล่ตามต้นแล้วอ่ะ เอ่อต้นละพันคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่า ต้นละพัน เนาะเนาะน้องต้องใส่เพิ่น งานอดิเรกโดยสวัสดี อ่า อ่าโชคเนาะ อ่า จำเคยแล้วก็ง่ายๆติดตั้งก็ได้เห็นบ่ ปูดอนบ่ทันเคยนี่ห่วยโป้ปูนแท้ลวดตวดเตียดไปทีบเลย ตั้งตั้งทั้งกันแบบตั้งสากมันโดดนี่ง่ายหน่อยเนาะ แต่ว่าเป็นอย่างคนคือบ่นิยมตั้งนั่นน่ะเนาะ มันมันมันบ่มีแซกบ่มีซกบ่ <laughs>
ตั้ง
สำหรับสำหรับส่วนโตสำหรับส่วนโตบ่ต้าเองเด้อสิตั้งแบบนั้นมันลดดีกว่า
ง่ายกว่าเนาะ
มันง่ายเด้ อันนี้ความมักส่วนโตสิได้พี่น้องเนาะบ่แม่นสิว่าเว้าเลย ให้ผิดใจกันได้
ได้คนให้ครับ
เออแม่นเด้อแม่นเขามักจังซี่เจ้าสิบ่เอาเนาะนี่ส่วนโตของบ่ต้านะ
ให้เอา มักเบิด
แนวใดก็ได้เนาะเฮาเนาะอ่าแนวใดก็ได้ อ่าดีใจนำเนาะทางแม่กับพ่อเพิ่นก็มาฮอด อ่ามาเห็นเนาะอ่าเบิ่งตัวจริงโลดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสามมีผู้ใหญ่สามท่านว่าซั่นเนาะสามท่านสามคนจังได๋นี่ สิแล้วเลยเมือกๆไปว่าซั่น อ่าเฮือนหลายๆหลังนี่ก็ บ่ต้องเว้าก็ได้ว่าหาสร้างมาที่ใส่นี่เด้สร้างกันพี่น้องเลย เฮ็ดจังได๋แต่บิดตะบ่จังได้ฮู้จักกับทีมงานยูทูบเบอร์
เออ มา
หลังแรกของอ้ายเฮือนไผอ่ะ
เพื่อนสตุก
เฮือนสตุกเลยบ่
แม่น
โอ้หลังแรกที่ได้เฮ็ดกับทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ
แม่น
โอ้เฮือนสาวตุกอยู่บ้าน
ช่างไม่มาจ้างช่าง
อ่า
ช่วงนั้นทางแก้วเพิ่น
โอ
นั่นเด้เฮ็ด้เวียกหลาย
อ่าอ่า
เฮ็ดบ่ทันล่ะไปช่วยเฮ็ดเพื่อเฮ็ดราคา
อ่าอ่า ก็เลย มีชื่อมาเลยบาทช่างรถช่างรถเลย
เลย เพิ่นก็เลยให้นั่นเลยช่วงนั้นทางแก้วเพิ่นก็ยังงานเพิ่นหลาย
อืม อืมอืมอืม โอ้ยเนาะ
ช่างแกช่างงานช่างใหญ่เนาะ
อ่า เมื่อกี้บาต้าก็ได้ยินได้ซื้อพี่น้องเนาะสร้างรถสร้างรถยังบ่ฮู้ซ้ำว่าไผเป็นช่างรถ
ไผเป็นไผเนาะ
<laughs> ยักไผเป็นไผ บัดอาเพราะว่า มันมีคือกันอีกก็เพิ่นน้องจะบอกคุณคืออ้ายบ่
อ้าย
อ้ายบ่เออคือ ฮะคือนั่นกะ อืม งานอาชีพก่อสร้างนี่เรียกว่าโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะมีตลอดนะ เพราะว่าน้ำมือคู่มือนี่มีแต่คนเฮ็ดเฮือนหินแหละเฮ็ดเฮือนดิน บ่มีแหละเฮือนเฮือนไม้อย่างยากนะ ว่าเฮือนว่าเฮือนไม้มันก็ต้องได้หาทางเก่าเนาะไอ้เนาะ
อ้าวมันก็แม่นแนวมาเลยเนาะ
เออ สำหรับสำสำหรับสำสำหรับเจ้านี่ไม้กับดินตัวใดถนัดกว่ากัน
ได้เบิด
ได้เบิดนั่น คักแล้วสันพี่น้องเนาะ จากไม้จากดิน ตอบโจทย์ มื้อนี้คือสิบ่ได้เมื่อค่ำดอกมื้อนี้เนาะทางแม่ก็พอเพิ่นเมื่อนำบ่
บ่เพิ่นสิเมื่อก่อนเด้
ฮะ
สิเมื่อก่อนเพิ่นสิไปส่งเพิ่นก่อน
อาตัวจักโมงแล้วเดี๋ยว สองโมงเลยเพื่อกลับขึ้นมาเจ้าอีก สิลงไปส่งอยู่ไสนะ
วันเลย
ป๋า ผู้ใดห้าโมงไว้เจ้าสิได้เมื่อมื้อนี้
จักเลยหรือเพิ่นสิถ้าเมื่อพร้อมกันบ่นั้นเนาะ ยังบ่รู้
ถ้าว่าออกเมื่อไว้นั่นถ้าว่าหนาวก็นั่งเมื่อลงน้ำน้องอยู่ที่นู้นนี่ก็ได้ดอก
เนาะ
เห็นว่าบ่อยากนั่งอยู่นอกอยู่อย่างโว้นหนาวกันบีดเนาะเพราะว่านี่บัด
โย ก็เมื่อก็เมื่อโลกคนเพื่อนเขาซ่าเหรอ
โอ้เนาะเพื่อนสิลงมันพูด <laughs> ก็ให้เจ้าของงานเพิ่นพูดแหล้วเนาะ หน่อยสิว่าโอ้ยบ่บ่ต้าแย่งคิวได้เด้ <laughs> เนาะน้องของชัย อ่าแย่งแย่งคิวได้แล้ว ตายแต่พอนี่เมาแล้ว ป้าป่านนี้ยังได้ใช้ สรุปแล้วซื้อใช่ไหมว่านั่นน่ะหรือว่าเอาเครื่องใหม่เลยบ่ อันถาดมันเมื่อน่ะ
ไอ้เครื่องทานไหม
เออ ไอ้รถยอมแพ้มันน่ะเนาะ
งานเบิดให้แกใหญ่
โอ้ อ่าแนวผลเพิ่นก็เอาอันนั้นผลเนาะโอ้ยว่า
บอกมันเบิดย้อนกับใจ
ฮะ
เบิดย้อนกับใจ
เนาะ คำใส่จับบัดเดียวนึงมื้อน่ะ
จับมาเดียวทานเบิดเลย
โอ้
ตัด ตัดฟืนมาเดียวทานเบิดเลย
จะไปจับสักสองเครื่องนี่เบิดไปสองเครื่องแล้วฮะ ให้เนี่ยจะจับหน่อยเครื่อง อืม โอ้ย
บ่ได้หนาว
อืม
เพิ่มใส่
ฮะ
เพิ่มใส่
แล้วโพดบ่ ว่าคือมิดชายดังเคออยู่ท้องใส คือมิดชายดังเคออยู่
เฮ้ยเพื่อนคนกัน
เนี่ยเป็นตู้เราใช่
อื ม
เออ เออต้นต้อยน้องต้อยอีละอีเลย
คนเอ้ยเอาลูกออกมากี่คน มาอยู่บังอยู่ลูก
เอ้ย ลูกเฮ็ดหยังค่ะ
อยู่ในโลกใช่ไหมเด้อ
บ่ ลูกเฮ็ดหยัง อู้ เมาหั่นน่ะ
อ่า ก็ได้เอาไปให้ทั้งอันลูกจะเตวกันได้ทั้งสองห่อเด้อ
เออไปแม่
แม่เพิ่นมาแล้วบ่
ยังอยู่
เห็นให้ว่างว่างเสียงดีก็เนาะ
สวัสดีเด้อพ่อตาเด้อ
โดยโดยน้องสวัสดี
ไปเช้าสาวแววน้ำประตูอีนี่
หืม
ประตูว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่ล่ะวะ
อืม
เอ้าคันเราว่าบ่มีเจ้าจะได้ข่อยก็บ่มีแฟนล่ะวะ
อ่า
กันที่เจ้าประตู
เออ
เจ้าเราแล้วอ่ะข่อยก็บ่มีแฟนคือกันล่ะวะ
เพิ่นแฮงว่าอยู่เฮ็ดได้เฮาสิได้ไปอยู่อันต่างประเทศนี่เพิ่นว่า โยบ่สิยากหยังบ่
อ๋อประตูบ่ประตูบ่
บ่อันน้องแววตาเด้อสิยากหยังก็ไปหาผู้อยู่พุ่นแล้วยังโสดอยู่ว่ะ
เอ้าข่อยถามว่าเจ้ามีแฟนหรือบ่ว่ามี
เออ
เอฟ ซี ฝากถามมาเพิ่นบ่ขอตอบ
เออญาติอยู่ซะเนาะ
ข่อยว่าคันบ่มีแล้วข่อยสิติดต่อให้ว่ามี เอฟซี
บ่
เพิ่นติดสนใจนำแววนะ
เออ ไปไปนำกันก็บ่ได้เคยฮู้เด้
แม่นบ่
เออจะน้อยก็สินะ
เอ อเอาเอาเดี๋ยวเอาขนมให้เล็กน้อยกัน
อืมอืมเอาโอเคโอเค
ขนมไหมลูกคุณ
เดี๋ยวก่อน
รู้ใส่แล้วขนม
ขนมมันอันแจกลูกแจกหลานนี่ล่ะ
ขนมมาให้ลูกไหม
อืม
ใช้ประตูหาไปให้
โอ้เอื้อยมาไปเล่นพี่บ่เออ โอ้ยเนาะ ลูกน้อยครับ หนาวหนาว
เออสอนลูก
อ่าเด้อ
ผู้ใหญ่ให้ทู
ไอ้รถได้เติมแล้วมั้ยนี่ ได้เติมแล้ว
ยังเหรอ
ยังบ่ โอ้เนาะ จะได้ได้ดีสบายเลย
อยากดังเหรอเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ ไปเถอะน้องน้องชายไปเอาแนวมาให้ช่างรถเพิ่นเติมอยู่เนาะ พอบอต้าเองมีนัดกับบอจิตได้มื้อนี้เนาะอ่าที่สิบ่ได้เมื่อค่ำดอกพี่น้อง มีนัดกับบอจิตเพิ่นแล้วมื้อนี้ได้ โอ้อันมื้อมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั่นบ่ โรงเรียนบ่ อืม เฮ็ดโรงเรียนเนาะ อ่าถึกถึกถึกหน่วยสาวแตวเพิ่นบ่นี่ ถึกหน่วยของสาวแตวเพิ่นบ่ เนาะเพราะว่าเรานี่จังไดเจ้าบ่ลงไป
นี่ก็ ช่วยทางทางเนี่ยก็ลงไป
เออ
ให้ช่าง
สร้างก่อนเนาะ ไอ้รถเราจะเอาหยังเนาะไอ้รถเรานี่เนาะ โอ้ โอ้หอนท้องตรวจพี่น้องเอ้ยเนาะ กินซะ นี่เป็นจังซี่ เปลี่ยนแนวก่อนพี่น้องเนาะกินแต่ กินแต่ แนวเก่าลายกับ บ่ไหวได้เนาะ นี่กิน มื้อนี้กินมันหยังเพิ่นเอิ้นหยัง วิตามินซี วิตามิน หก บี สิบสอง ว่ามันมันบ่แม่น เอ็ม ร้อยก็บ่แม่นหยังได้มันเป็นแบบ เครื่อง จังได๋ เป็นวิตามินเนาะเอ้า จักแซ่บบ่แซ่บให้น้องท้องใสรีวิวเบิ่งเองโดย
เด้อสาย
โดยโดยไปเนาะอ่าชิมลองเบิ่งเนาะ เป็นอะไรแล้วพี่น้องเนาะบ่ตาก็บ่ฮู้กันว่ามันแซ่บมันนัวแบบใด ว่า เออ มือสั่นแล้วล่ะว่ะ มือสั่นแล้วล่ะว่ะ
เอาหนาวจ้ะ
ว่าอยู่นะเฮ็ดเว้าท่านได้สั่งรถน่ะ <laughs> จ้างว่ารีวิวให้เด้อว่ะ
เสือ
จักจักเสือจักมันหยังแล้ว
หนาเสือเสือ
จะไปเงียนขึ้นใช้กันแล้วได้เนาะก้อนขี่บล็อกคู่คูบอยู่
อ่าขอบใจเด้อบ่าวตาเด้อ
เด้อเด้อเด้อ ยากดอกบอกให้
เอาตู้เย็นไปแช่เย็นก่อนถ้ามันใครอยู่บ่จังเนาะ
โอ้จักแล้วเว้ยเนาะ หนาวหนาวสิแช่เย็นบ่ เนาะบ่ได้ติหนาว
เย็นเลยนะ
อ่าโอ้แช่ไว้ก่อนใช่
เย็นเนาะไปแช่เย็นปะ
อ่า
แช่ตั้งตีก่อน
สิได้กลับปะเลยเด้อบัดนี้
ไปบ่
โดยโดย
ไปกันคือกันแล้วจังหน่อยก็ไปส่งเอื้อยเพิ่นคือกัน
โอ้โอ้สิลงชงแล้วก็
แม่น นี่นี่น่ะสี่ลบ
สิกลับขึ้นมาพี่อีกบ่ โอ
มาส่งสร้างแล้วไปรับเอื้อยเพิ่นมา
้ โดยโดย
วันนี้เดี๋ยวมาส่งเอื้อยมาเอาสร้าง
ต้าสิไปใส่ต่อค่ะ
ลูกก็สิเมื่อสิดูบ่ได้ลูกนะ บ่ได้ไปใช้ อ่าทั้งทั้งแม่สิไปลงไป
แม่ไปสวัสดิ์ก่อน
เออ
สวัสดิ์
อ่าชาวบ้านนี่ก็ ลงพร้อมกันเลยบ่ใช่ เห็นว่าหลายเที่ยว
หรือว่ายังสั้นบ่บุญ
ฮะ
หรือว่าสิเมือนำตาบ่ย้านยากน้องบ่
ก็
แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
มันสิหมดกันเดี๋ยวบ่รถ
ใช่
เนี่ยสองคน
จุมลูกมาสามคนจุมลูกนะ
เนี่ยเนาะเมื่อบ่ยากดอกเอื้อย
อ่าอ่าอ่าแล้ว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 แต่
เพราะว่าทางบ่ต้าก็
สะดวกนะ
ทางเพิ่นก็สามบัดซุมเอื้อยอีกมันก็
อ่า
นั่งทางหลังมันลมได้
อืม
อืม มันหนาว
<laughs> นะแอบแอบแอบอยู่นะ <laughs> ฮะจังซั่นก็คือสิได้กลับป้าก่อนเด้อใช่ไหมเด้อ
เออเอาเอา
โดยโดยโดยเนาะเอาอยู่ดีมีแฮง <laughs> อ่ะเนาะโอเวียด ว่าสิเมื่อแล้วแม่เพิ่นมีของต้อนอยู่เพิ่นว่าฝากให้หลานสาว <laughs> โดยขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่มันเงินออสเตรเลียบ่แม่นเงินอเมริกา แต่สิได้อยู่ล้าน
อื
แฮ่บ่
สาม
ม
บ่อาย ลูกก็ได้แล้วเด้อยู่นำแม่บุญพุ่น
แบบ
<laughs>
อ่าอันนี้น่ะเงินออส ออส
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียพี่น้องเนาะ อ่า
มาเป็นดอน
โอ้ อ่าอ่าอ่า ฮะเนาะถือว่า
เงินอเมริกา เกือบครึ่งพุ่นนะ
โอ
อเมริกาได้สองล้านปลายนี่เรียกล้านสาม
้ โอ้แสดงว่าอ่าเงินอเมริกานี่เพิ่นเพิ่นเพิ่
สูงก่อน
สูงก่อน
นเพิ่น
สูงก่อน
เรทสูงก่อน
แต่กี้เงินพวกแม่สูงก่อนอเมริกา
เดี๋ยวนี้ต่ำก่อน
โดยไหม
เดี๋ยวนี้มันตกช่วงที่จอห์นฮาร์วาร์ดเนาะเป็น
อืม
นายก
โอ
แล้วมันตก
้
ตกตก
โอ้อันอันนี้แม่นนายกเพิ่นเลยบ่แม่
บ่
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 นายกเก่าๆพุ่น
โอ
อันเจ้าชีวิต
้
ตัวนั้นน่ะ
อืม
ตัวทางนี้มันเจ้าสิอัน ตัวนี้มันเป็นคนที่สำคัญของประเทศออสเตรเลีย
โอ้
อันนี้แหละมันเจ้าชีวิต
โดยโดยเนาะ
ควีน
เอาพี่น้องเอ้ยได้ได้จับได้ถือได้บายแล้วบัดนี้
อ้าวให้น้องมินนี่แด้เออ
โดยโดยโดยแม่
บ่เห็นหลานซ้ำ
แน่แต่ว่าเนาะกี้แต่ว่ายันว่าลำบากยากนั่นนี่ก็ แล่นลงไปส่งก็ได้ว่าแต่ว่า ถ้าบุญเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเลยก็เอ้าเนาะ <laughs> นั่นกลับเด้อแม่เด้อ
เออเอาเอาเอาโชคดีเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบมุกขอบใจพ่อกับแม่ละลาย <laughs> อยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออ
ป้าจะเฮากับบ่เวียดพวกทางบ่จิตเพิ่นกับ มีนัดห้าโมงเพิ่นว่าพ้อกัน
ว่านัดอีหยังอีก
จักเพิ่นว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยงข้าวว่าซั่น
ดูละ
ป้าจะเฮากันเนาะ โดยโดยแม่
โชคดีเออ
<laughs> เมื่อป้าเด้อทางนั้นเด้อขับมาลงโป่งอยู่ โอ้ยเนาะ <laughs> ทางรถ อ่าบ่บ่ได้ไว้ปูนเด้อนี่เด้อ
บ่เมื่อนำบ่
ไว้เองเด้อ
บ่เมื่อนำบ่
พอหยอกเราอยู่แล้วเราจากเมื่ออยู่แล้วมา
เออ
อ่าเพราะว่าเพื่อเอ้ยบุญสิกลับขึ้นมาเด้ เพื่อเพื่อเอ้ยบุญสิกลับขึ้นมามันขำมันหนาวละ <laughs> แต่ว่าเอาเนาะแต่แต่ความสะดวกว่าซั่นอ่าจังใดก็ขอบมกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้อ่าไว้ซื้อนมอ่าน้องมินนี่ในเด้อว่าซั่นเอาก็ขอให้พ่ออยู่กับแม่เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะร่ำๆรวยๆเดินทางกลับบ้านกลับช่องตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองและก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย